สองตัวนี่เป็นงานไม้ลานขนาด 150 เซนติเมตรทั้งสองตัวนะครับผม พี่ๆ น้องๆ ครับ พอดีพี่ๆ น้องๆ เพิ่นสั่งเข้ามาคนเดียวสองตัว เพิ่นจะสั่งให้ลูกเพิ่นไปเล่นนะครับผม นี่ครับ ครับ ลูกมักแล่นว่าวนะครับ แต่คนแล่นอีหลีก็เป็นพ่อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นงานไม้ลานนะครับ ตัวนี้ก็เคลือบลงเบเยอร์สีย้อมไม้ นี่ครับ เคลือบไว้มื้อหนึ่งนะครับ กันแห้งนะครับ ตัวนี้ผมลงเทื่อเดียวนะครับ ถ้าอยากให้เงาให้งามอีหลีนะครับ ให้ลงสองเทื่อนะ สามเทื่อก็ดีนะครับผม แต่รู้สึกว่าเทื่อเดียวก็น่าจะโอเค ตัวนี้ก็สองห้อง 150 เซน หุ่นนายแบบครับ หุ่นนายแบบ ก็หมายความว่าอกกลางจะยาวกว่าปีกอยู่ 20 เซน ก็หมายความว่าปีก 150 เซน อกกลางเมตร 70 เซนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานสองห้องไม้ลานนะครับ ส่วนตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นว่าวจุฬานะครับ ว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องนะครับ เป็นเอกลักษณ์ผมอยู่แล้วนะครับ 150 เซนติเมตร อ่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งการเก็บงานนะครับ นี่ครับ เหลื่อมมาบๆ บ่ต้องห่วงนะครับ ว่าสิเห็นบ่เนาะ ช่วงท้ายก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ ผมก็แกะเอาตามความถนัดของผมนะท่านผู้ชม นี่คือช่วงท้ายนะครับ นี่ก็คือช่วงท้ายนะครับ นี่ก็คือการมัดช่วงปลายหัวประมาณนี้ อ่ะ ขยับมาเบิ่งสองห้องตัวนี้บ้าง ช่วงท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงท้ายสองห้องตัวนี้